สวัสดีครับ ผม Marnpin กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับวันนี้อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ครับ ประเทศสิงคโปร์นี่ เหมือนกับประเทศจีนครับ คือป้ายรถเมล์เขาจะมีข้อมูลระบุละเอียด นอกจากระบุว่ามีสายไหนผ่านแล้วนะครับ ก็ยังมีข้อมูลรายละเอียดนะครับ ว่าสายไหนสายไหนเนี่ยที่ผ่านจะเป็นเวลาไหนบ้างนะครับ บางเมืองมีละเอียดจนถึงว่า สถานที่อะไรเวลาเท่าไหร่นะครับ อย่างอันนี้สาย2นะครับ มีทุกอะไรถ้าช่วงเวลา พีคก็10 นาที ถ้าไม่ off peak อะไรนี้ก็ว่าไปครับ ผมจะไม่ลงรายละเอียดแล้วก็บอกว่าไปไหนหลักๆนะครับ จะบอกว่าเป็นหลักๆที่ไหน อันนี้ไปที่ไหน นะครับ แล้วก็ไปที่ไหนยังไงนะฮะ มีรายละเอียดบอกหมดนะครับ แล้วก็ค่าโดยสารนะครับ รายละเอียดเป็นยังไงผู้ใหญ่เด็ก อะไรต่ออะไรแล้วเขาสามารถจ่ายร่วมกับ บัตรอื่นๆได้ นี่ก็เป็นแผนผังรถนะครับ แล้วบอกว่าเราอยู่ตรงนี้อยู่ตรงคาคี นะครับ แล้วรถเนี่ยมันไปไหนบ้าง สายไหนนี่ตามเส้นสีไปแล้วก็ไปที่ไหนที่ไหน ยังไงบอกแล้วใกล้ๆกันเนี่ยมีจุดสนใจอะไร บอกหมดครับ เมืองไทยไม่มีอะไรแบบนี้นะครับ เมืองไทยเนี่ยจะบ่นว่าคนไทยไม่ค่อยใช้รถเมล์แต่ว่าไม่มีข้อมูลอะไรให้คน โดยสารเลยนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ผมมีข้อมูลอย่างนี้หลายประเทศ เวียดนามก็มีข้อมูลนะครับ จีนก็มีข้อมูล ไต้หวันก็มีข้อมูลครับ แต่ว่ามีแต่เมืองไทยที่ไม่มีนะครับ นี่ก็เป็นป้ายรถเมล์ นะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ